ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะ เราก็มาเล่น Pick a Card กันนะคะ topic ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Message from yourself นะคะ หรือว่าข้อความจากจิตวิญญาณของคุณนะ ในคลิปนี้นะคะ เรามีเจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังนะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะคะ สุดท้ายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจัดสรรสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับตัวคุณนะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านไพ่จากหน้าไพ่แล้วก็อ่านจาก energy ที่ได้รับมาจากหน้าไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจริงกับคนบางคน หรือว่าไม่ได้เกิดขึ้นจริง กับคนบางส่วนนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เป็นเรื่องปกติ มีทั้งผู้กระทำผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้ชมไว้นะคะ เป็นประสบการณ์นะคะ หรือเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่สามารถที่จะให้ความรู้และเปิดโลกใหม่ๆให้กับคุณได้นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะยังไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณมาก่อนนะ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของคนที่เคยแบบพบเจอมานะคะ ก็มันก็เป็นไปได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังอะไรแล้วแบบทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะนั่นก็ต้องขอขมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ไพ่มีให้เลือก2กองเนาะ กองที่1นะคะ The Chariot นะคะ แล้วก็กองที่2 Page of Stone Reverse ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ Chariot นะคะ ก่อนอื่นแนนต้องบอกก่อนนะคะ ว่าไม่ว่าคำทำนายจะเป็นยังไงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะ คุณจะปฏิบัติตามคำแนะนำหรือไม่ปฏิบัติตามก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณนะคะแบบ เลือกทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะ เพราะว่านี่เป็นช่องแห่งการเลือกและเป็นช่องแห่งทางเลือกและตัวคุณ คือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณ แนนมีหน้าที่ที่จะ ทำให้คุณมองเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเกิดขึ้น จริง มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันควรที่จะไปในทิศทางไหน ทำได้เท่านี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณจะเลือกทำอะไรหรือไม่เลือกทำอะไรเนี่ย มันอยู่ที่มือของคุณนะคะ ในเงื่อนไขของการเล่นนะคะ pick a card นะย้อนกลับไปฟังต้นคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ไพ่ที่คุณเลือกนะคะ Chariot ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะอยากจะบอกคุณว่า ไปเลย คิดอะไรไว้อยากได้อะไรอยากทำอะไรไปเลยค่ะไปให้สุด นะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะต้องรับผลที่ตามมาให้ได้นะคะไปให้สุดเลย ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก แล้วยิ่งคุณไป ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่คุณจะได้เห็นความชัดเจนในปลายทางมากขึ้นเท่านั้นคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งทรมานไม่ต้องมานั่งเครียดกับสิ่งต่างๆที่มันอาจจะยังไม่เกิดหรือว่ามันไม่เป็นจริงอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณอยากรู้ความจริงคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องลงมือทำถ้าคุณอยากรู้ความจริงคุณอาจจำเป็นที่จะต้อง ตัดสินใจเด็ดขาดให้ชัดเจนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเป้าหมายอะค่ะคุณจะไม่หลงทางแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลงลืมเป้าหมายของตัวเองอะค่ะเวลามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียดายเวลาเสียดายความรู้สึกเสียดายทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทุ่มไปให้กับมันนะคะตอนนี้ช่วงเวลาเนี้ยคนบางคนนะคะกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการที่ เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง แล้วคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเดินทางครั้งนี้นะคะคุณอาจจะต้องเตรียมเสบียงหรืออาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นสมควรและเหมาะสมในการเดินทางครั้งนี้ การเดินทางครั้งนี้นะคะหมายถึงการใช้ชีวิตของคุณ นับจากนี้ไปอ่ะ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยไม่ว่าคุณจะเคยผ่านจุดเปลี่ยนมากี่ครั้งอ่ะจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะมาถึงแล้ว นะคะ คนบางคนทำบางสิ่งบางอย่างมานานแล้วมันถึงเวลาที่สิ่งสิ่งนั้นน่ะ จำเป็นที่จะต้องออกดอกออกผลแล้วนะคะคุณไม่ต้องกังวลว่าระหว่างทางอ่ะใครจะพูดยังไงหรือว่าใครจะทำอะไร นะคะ มองแค่ตัวคุณนะว่าคุณน่ะ ต้องการอะไร แล้วคุณคิดยังไงกับตัวเองนะคะแล้วแบบ คุณจะไปยังไงต่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณควรที่จะคิดมากๆคุณไม่ต้องกังวลหรอกค่ะว่าคนอื่นจะพูดยังไงวิจารณ์ยังไงกับสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณทำหรือตัวตนของคุณน่ะมันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์อะค่ะที่มีปากบางคนมีปากไว้พูดเขาก็จะพูดอย่างเดียวเขาจะไม่ค่อยคิดอะไรเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาพูดไปบางทีเขาก็กลับถึงบ้านเข้าบ้านเขาก็ลืมแล้วนะคะหรือว่าอาจจะแบบพูดออกไปด้วยความที่แบบความสนุกอะแต่ว่าเขาไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะไปทำร้ายจิตใจของใครได้มากมายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะไพ่ Chariot นะคะก็คือ ปล่อยมันค่ะปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆคำพูดทุกๆการกระทำนะคะย่อมตอบสนองผู้กระทำในเวลาที่เหมาะสมเสมอเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเขาจะพูดอะไรไม่ว่าเขาจะทำอะไรสิ่งนั้นจะกลับเข้าสู่ตัวเขามันไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่เราจะต้องระวังในมุมมองของตัวเราที่เรามองเขายังไงเรารู้สึกกับเขายังไงแล้วเราไปพูดหรือไปทำอะไรกับเขาหรือคนที่อยู่รอบตัวเขายังไงนั่นนะคะเป็นสิ่งที่คุณควรที่จะระวังแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณควรที่จะ เขาเรียกว่า คิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ ตอนนี้ คำพูดที่คุณควรที่จะพูดกับตัวเองอะคือคำว่าไปต่อเถอะ คุณทำได้คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการปัญหาคือ challenge นะคะปัญหาคือเรื่องที่ท้าทายเพราะฉะนั้นแล้วก็สู้ต่อไปค่ะท้าทายกัน ไปเลยนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ว่าไม่นานหรอกมันจะออกผลเสมอ แค่เราเข้าใจตัวเราเราเข้าใจจุดหมายของเราแล้วเรามีความสุขกับทุกๆก้าวที่เราเดินโดยที่เราไม่เอาแรงต่างๆมากดดันตัวเองหรือว่าไม่พยายามทำอะไรที่ มันเกินขอบเขตที่ร่างกายตัวเองสามารถรับได้ นะ ถ้าคุณจัดวางชีวิตตัวเองได้เต็มที่หรือถ้าคุณจัดวางชีวิตตัวเองในรูปแบบที่เหมาะสมอะเหมาะสมในที่นี้คือเหมาะสมกับตัวคุณเองนะคะเวลาพื้นฐานนะคะของ คนปกติที่ร่างกายจะตื่นออกมาแล้วแบบทำงานได้ดีขึ้นเต็มที่ขึ้นนะคะทุกวันจะต้องนอนให้ครบ8ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าคุณนอนน้อยเกินไปหรือนอนมากเกินไปอะค่ะในเวลาที่มันถึงเวลาของมันอะคือแบบเวลาที่มันสะสมสะสมสะสมมานานร่างกายของคุณนะคะสังเกตดูได้เลยว่าจากที่เคยแข็งแรงอะจะเจ็บป่วยบ่อยมากนะคะแล้วก็จากที่เคยแบบใช้การได้ดีอะ มันจะ ใช้การได้แย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะยิ่งอายุยิ่งมากอะค่ะคุณจำเป็นที่จะต้องดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะคะแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องนอนหลับให้พอกินให้พอแล้วอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะกินที่แบบกินมานานหรือว่าใช้มานานอะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มันสะสมและหมักหมมในตัวเพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องดีท็อกซ์ร่างกายหรือว่าดีท็อกซ์ ความรู้สึกของคุณนะคะในแต่ละวันที่คุณรับมาเพราะไม่งั้นร่างกายของคุณน่ะมันไม่สามารถที่จะแบบ process หรือว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้โดยที่ มัน เขาเรียกว่าอะไรติดขัดอะ ติดขัดยิ่งร่างกายคุณพักผ่อนน้อยเกินไปหรือมากเกินไปร่างกายคุณก็จะทำงานติดขัดกินเยอะเกินไปกินน้อยเกินไปก็ติดขัดเพราะฉะนั้นแล้วทำทุกอย่างด้วยความพอดีนะคะมีความสุขมากไป มีความทุกข์มากไปร่างกายก็หลั่งสารที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างในรูปแบบของธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และจบไปเป็นปกติทุกอย่างอะค่ะมันจะทำให้อารมณ์ของเรา balance แล้วร่างกายของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ โอเคนี่เป็นสิ่งที่แนนให้ได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1หรือว่า Chariot นะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะหรือว่า Acrobat Reverse นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตให้คุณนะคะย้อนกลับไปดูเงื่อนไขแล้วก็วิธีการเล่นตรงต้นคลิปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะบอกไว้หมดแล้วแหละขออนุญาตเปิดดวงนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะถ้าทำอะไรผิดไปก็ต้องขอขมาด้วยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบนี้นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวคุณเองมันไม่ได้อยู่ที่หน้าไพ่นะมันอยู่ที่ตัวคุณเลือกที่จะทำอะไรนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะตัวตนของคุณนะคะอยากจะบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างมันจำเป็นที่จะต้องใช้ความจริงจังนะจริงจังอย่างมากมายกับการทำงานจริงจังอย่างมากมายกับความสัมพันธ์หยุดเล่นได้แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะมันจำเป็นจะต้องใช้วิจารณญาณสติมากๆในการทำงานแล้วก็ในการใช้ชีวิตอย่าใช้ชีวิตบนความประมาทอย่าคิดว่าวินาทีเดียวมันไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้หรอกแต่ว่าแค่คุณพลาดแค่ครั้งเดียวก็สามารถที่จะทำให้ตัวคุณอะ ไม่มีโอกาสได้หายใจต่อไปได้แล้วก็ได้นะคะสำหรับคนบางคนที่แบบ ชอบความท้าทายโดยการใช้ความเร็วนะคะหรือว่าเป็นอารมณ์ประมาณแบบ adventure หนักมากอะอารมณ์ประมาณนี้นะก็ขอให้คุณแบบ อย่าประมาทมากเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมีเหตุและผลในตัวเองเสมอแล้วมันก็จะให้ผลในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะก็รอบคอบนิดนึงนะคะในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการเจรจาสื่อสารต่อรองเนี่ยมองอะไรให้มัน รอบคอบ มากกว่าแรงกดดันที่เกิดขึ้นภายใน แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะภายในครอบครัวหรือว่าภายใน ภายในชีวิตอะภายในชีวิตอย่าใช้แรงกดดันให้ใช้ความสุขการตัดสินใจอะไรบนความกดดันอะย่อมนำพาหายนะ เกิดขึ้นเสมอในเวลาที่เหมาะสมและสมควรเพราะฉะนั้นแล้วการแก้ไขปัญหาบางอย่างอะมันอาจจะทำได้นะคะมันอาจจะทำได้ด้วยวิธีการที่รวดเร็วชัดเจนแล้วมันอาจจะแก้ไขปัญหาได้ประมาณ 50% ส่วนแรกแต่ว่า คุณอาจจะมองว่าทุกอย่างมันคอมพลีทแล้วแต่มันก็ยังเหลืออีก 50% ที่มันจำเป็นที่จะต้อง ส่งผลเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันก็เป็นปัญหาพ่วงปัญหาแล้วก็ถ้าคุณแก้ไปแล้วนะมันก็ยังเหลือปัญหาที่คุณจำเป็นที่จะต้องแก้อีกเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอย่าพยายาม แก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหานะ งงใช่ไหมล่ะแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาคือยังไงอย่างแบบสมมติว่า มันมีกรณีที่ ถ้าคุณน่ะทำงานงานหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะมันเป็นงานที่คุณน่ะจำเป็นที่จะต้องใช้แบบความรอบคอบหนักมากอะแต่วันนั้นน่ะคุณทำเอกสารผิดพลาดนะคะแล้วคุณเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันผิดพลาดไงแต่ว่าคุณก็ส่งงานไปแล้วอะ แล้วเหมือนกับหัวหน้างานของคุณน่ะที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายเช็คเอกสารนะคะเขามาถามคุณว่าเนี่ย งานอะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วตัวคุณน่ะก็บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรหรอกมันผ่านมาได้ดีแล้วก็ทุกอย่างถูกต้องเหมาะสมเป๊ะทุกอย่างนะคะเนี่ยแหละค่ะคือการแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหานะคะคุณแก้ปัญหาด้วยการเอาหน้ารอดไปก่อนน่ะคือโอเคตอนนี้คุณรอดแต่คุณได้สร้างปัญหาปมหนึ่งไว้คือเอกสารมันผิดอะค่ะ แล้วคุณไม่คิดที่จะแก้ไขมันอะ มันก็เลยจะเป็นปมนะคะในอนาคตสมมุติว่าโอเคเวลาผ่านไปปุ๊บ ปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว งานผิดพลาดสเปคผิด หัวหน้างานที่มาถามคุณว่าไหนคุณบอกว่าเอกสารถูกต้องไง ทำไมตอนนี้เราส่งเอกสารไป แล้วให้ฝ่ายแบบฝ่ายติดตั้งอะไปทำ แล้วทำไม มันถึงเกิดปัญหาแบบนี้ เขาก็แบบ เงียบ อึ้งทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเขาขอดูเอกสารที่คุณส่งไปอะ แล้วคุณไปยื่นไฟล์เอกสารตัวนั้นให้กับเขา ปัญหาก็เกิดอีกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเกิดขึ้นมันอาจจะมีผล กระทบเป็นลูกโซ่นะคะขอให้คุณอะเวลาแก้ปัญหาขอให้ใช้สติมองในหนทางที่แก้ปัญหาจริงๆคุณจะต้องรู้ว่าปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไรนะคะปัญหาในเรื่องนี้มันเกิดจากการที่เอกสารมันผิดก็แค่ยอมรับไปว่ามันผิดแล้วก็ทำใหม่ส่งไปซะ นะคะมันก็จบแล้วนะคะแต่คุณดันไปแก้ปัญหาด้วยการแบบ บอกเขาว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดอะ แล้ว งานทุกอย่างมันก็แอปพูฟออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีคนแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้คุณใช้สติดีๆอย่าประมาทนะคะงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใช้ความรอบคอบสูงมากแล้วก็ความระวังในตัวเองสูงอย่าลืมดูแลตัวเองและอย่าลืมเซฟตัวเองด้วยชีวิตตัวเองอะค่ะถ้าคุณไม่มีชีวิตคุณก็ไม่สามารถที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณไม่สามารถที่จะได้อยู่กับคนที่คุณรักได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าคิดว่าต่อให้คุณไม่มีชีวิตคุณจะทำได้นะคะชีวิตอะเป็นสิ่งที่จำเป็นและสมควรที่จะต้องรักษาไว้นะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากที่จะทำ สิ่งที่คุณต้องการหรือว่าคุณยังอยากที่จะอยู่กับคนที่คุณรักอยู่อ่ะมันก็จำเป็นที่จะต้องทำแต่ในกรณีที่คุณคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกทุกอย่างมันก็ เรื่อยๆนั่นแหละมันเป็นไปได้ตลอดเวลาอายุเรายังน้อยมันยังไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้นะคะก็ เอาตามแบบที่คุณสบายใจนะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะตัวคุณก็จะได้รับผลของสิ่งที่คุณได้เลือกเองนะคะบางสิ่งบางอย่างนะมันอาจจะยังไม่ส่งผลตอนนี้แต่มันอาจจะไปส่งผลในอนาคตที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือหลีกหนีอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะทำอะไรอะค่ะอย่าสร้างปัญหาด้วยกันอย่าแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาเพิ่มนะคะโอเคสำหรับวันนี้นั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย